นี่นะเราปลูกตั้งกระดินนี่ไป แล้วก็เขาก็จะ เลื้อยเลื้อยขึ้นไปนู่น นู่นขึ้นไปบนนู้นเลยค่ะ บนดาดฟ้าพอดีหลานเขาก็ทำรางไว้ให้ให้มันเลื้อยไป เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยไปยันนู่นเลย นี่ เห็นไหมคะ ท่านผู้ ปีเดียวเองสูงได้ขนาดนี้เลย เดี๋ยวไปดูข้างบนจ้า โอ้ย แป๊บเดียวบานละ ดูดู สวยมากเลยอ่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ขึ้นมาบน เอ่อบนดาดฟ้าบนบ้านน็อกดาวน์ที่มันมีดอกดาดฟ้าแล้วก็มีต้น พวงครามอยู่นะคะ วันนั้นยังไม่บานเลย นี่นี่ให้ดู สวยไหมคะท่านผู้ชม กำลังแดดเหลืองๆตอนเย็นๆสวยงามมากไม่ได้ขึ้นมาประมาณห้าวันดอกบานหมดแล้วค่ะกะว่าจะขึ้นมาตอนที่มันบานน้อยๆนี่บานช่อนี้บานไปเลยสี่ช่อ สวยมากอะ่ะ แล้วก็ช่อสมบูรณ์มากยาวเลยค่ะท่านผู้ชม ให้ดูนะ แล้วก็ยังมีช่อเล็กๆนี่อีกทำไมเขารวยดอกขนาดนี้อะ นี่ด้านหลัง ไอเราก็เสียวๆเนาะมันอยู่บน ชั้นดาดฟ้า นี่ตรงนี้ อันนี้เพิ่งจะบานนะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศไอเราก็อยู่ข้างบนนี้มันก็เสียวๆนะ <laughs> นี่ถ้ามันบานแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นสีเขียวเลยค่ะ มันจะไล่เป็นสีเขียวไปเรื่อยๆสีม่วงแล้วก็จะเป็นสีขาวสีเขียวนะ พอบานแล้วก็จะกลายเป็นสีนี้ สวยได้ยาวไกลเลย นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆ ไม่ต้องดูคนก็ได้ <laughs> นี่ โอ้ สุดยอดความสวยของ พวงคราม ปลูกได้ไม่นานเอง แล้วก็ ดูดูท่านผู้ชมดูนะเขาจะมียอดอย่างเงี้ย โผล่ขึ้นมาอีกหลายๆยอดเลยเนี่ยนับได้เลย แล้วก็จะถ้าเขาโผล่ยอดอย่างนี้เขาก็จะมีดอกเอ่อเล็กๆแขนงออกเนี่ยเดี๋ยวจะออกอีก ดูดูดูเต็มเลย แล้วท่านผู้ชมดูนะ บรรยากาศข้างล่างสูงไหมคะท่านผู้ชม <laughs> ให้ดูบรรยากาศ เย็นๆ นี่ดูความสมบูรณ์ของเขา เขาชอบเลื้อยนะคะเป็นไม้เลื้อยที่แบบ ออกดอกรวยดอกมาก โอ้ย กล้องหล่น <laughs> ก็ให้ดูบรรยากาศความสวยงามของ บ้านพี่สาวแล้วก็บ้าน ป้าอ้อย เราก็ชม ความงามกับดอกไม้ไปเรื่อยๆกับ เป็นไม้เลื้อยที่ปลูกง่ายตายยากแล้วก็ชอบแสงแดดจัดนะคะด้านนี้จะเป็นแบบ แสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่ออกดอกที่ไหนได้ออกดอกเต็ม ลักษณะใบเขาก็จะแบบ สักๆนะท่านผู้ชมจับไปก็จะสักๆทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้าเลย แล้วก็เขียวสดมากกระดูกก็ ชัดเจนเลยค่ะ สีขาว ใกล้ๆ ส่วนที่แขนงที่เขาจะเลื้อยเนี่ยเราก็ต้อง คอยแบบ เลื้อยไปแบบสมมุติว่าเขามีที่ให้เลื้อยนะคะเราจะต้องเอาจับมาพัน ถ้าเราปล่อยแบบนี้เขาก็จะไม่พันเลยค่ะเขาก็จะไปเรื่อยสูงไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คอยมาจับพันไว้เนี่ย อันนี้ก็พันไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพันไปให้ยาวไปถึงนู่นเลย เราก็จะพันแบบนี้เลยนะคะ กิ่งของเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนี่อันนี้ก็พันไว้เหมือนกัน นี่กำลังจะออกดอก เยอะเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ปีเดียวปลูกปีเดียวได้ขึ้นมา สูงแบบนี้เลย เราก็จะพันไว้เหมือนเดิม เขาบอกว่ามันมีเม็ดด้วยนะ วันนั้นไปบ้านพี่ บ้านของอาเขาบอกว่าเม็ดที่มันร่วงไปเนี่ยมันสามารถเอามาปลูกได้ เนี่ยมันจะมีเม็ดอยู่ตรงเนี้ย เล็กๆแล้วมันจะร่วงหล่นลงไปตรงดินแล้วมันก็จะขึ้นมาเองขยายพันธุ์โดยการ ใช้เมล็ดก็ได้หรือว่า ใช้กิ่งตอนกิ่งปักกิ่งชำได้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่ให้ดู เดี๋ยวถ้ามันเยอะๆน่าจะสวยกว่านี้อีก ค่ะ เราก็จะมานั่งรับบรรยากาศ เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะเก็บไปทำพันธุ์ได้เลยค่ะ มันจะมีเม็ดอยู่ตรงเนี้ย ฉีกออกมานะ นี่มันจะอยู่ที่นี่นะคะท่านผู้ชม เมล็ดมัน มันจะอยู่กับดอกที่บานๆเนี่ย เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะแกะออกมา เอาดอกแก่ๆมานะ นี่ สามเม็ด ได้สามแล้วค่ะ แต่ถ้ามันร่วงอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจ ถ้ามันร่วงแบบนี้ เม็ดมันยังไม่แก่นะคะ ส่วนอันที่เหลืองๆที่มันแก่แล้วเนี่ย เราก็จะได้เมล็ดงี้ เมื่อกี้เราเอามาสาม สามดอก ดอกแก่ๆก็จะได้สามเมล็ดนี้ละ เราก็จะ วางไว้ก่อน เราก็จะหาเม็ดแก่ๆ นี่ค่ะ เมล็ดมัน เดี๋ยวได้เอาไปปลูกแล้ว ก็เอาบรรยากาศบนบ้านน็อกดาวน์ ที่มันมีต้นไม้ พวงคราม ปลูกแบบนี้ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะห้อยลงไปข้างล่างสวยงามมาก อันนี้แก่หมดแล้วเราก็จะเด็ดเลยนะ เขาจะได้ออกใหม่ อันนี้ก็มียอดโผล่ออกมาแล้ว เดี๋ยวก็มีดอกอีก เพราะว่าพอ พอมียอดปุ๊บ ก็จะมีดอกออกเลยค่ะ อันที่โรยก็โรยไป ด้านนี้พันมาด้านนี้ ต้องเอากรรไกรมาตัดนะ ตัดอันแก่ๆออก แต่หลานเขาก็ขึ้นมาดู บ่อยอยู่นะเพราะว่านี้เป็นบ้านของหลาน แต่ว่าติดกันอะติดกันกับบ้านป้าอ้อยนั่นแหละ เราก็มาช่วยดูแลด้วย นี่พันไว้แบบนี้เลย นู่นแล้วก็บรรยากาศนู่นบ้านป้าอ้อยก็จะอยู่มุมนู้นเลยนะคะตรงนี้เป็นทางออกมีแมวเดินมาด้วย <laughs> มีเจ้าแมวเดินมาด้วยนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ เย็นๆนะคะก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าอยู่นะคะท่านผู้ชมว่ามันอยู่สูงติดกับสายไฟ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เอาความสวยงามของ พวงครามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็ให้ดูว่าการจะเอาเมล็ดไปปลูกเนี่ยเอาดอกแบบไหนเอาดอกแก่แบบไหนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของบ้านสวนป้าอ้อยนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพและร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ